สวัสดีค่ะ พบกับนางไหมไพ่ยิปซีอีกแล้วนะคะ กับ EP ที่ 16 นะคะ EP นี้เราจะมาดูกัน เรื่องว่าเราคิดถึงเขาฝ่ายเดียวหรือเปล่า หรือว่าเขาก็คิดถึงเราเหมือนกัน เราคิดถึงเขาฝ่ายเดียวหรือว่า เขาคิดถึงเรา เอายังไงดี <laughs> เราคิดถึงเขาแล้วเขาล่ะคิดถึงเราหรือเปล่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะอยากรู้ใจเขาเนาะเรามาเล่นเกม Pick a Card สั้นๆนะคะวันนี้มีอีกเช่นเคยมีกองที่1กองที่2กองที่3เหมือนเดิมนะคะแต่ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆถามว่าเขาคิดถึงเราหรือเปล่าแค่นั้นแหละเพราะว่าเราก็คิดถึงเขาอยู่แล้วเนาะถึงได้เข้ามาใน EP นี้เนาะ หลับตาแล้วก็ ทำสมาธิสักนิดนึง แล้วก็ลืมตามาไพ่กองไหนดึงดูดเรามากที่สุดเราก็เลือกนะคะกองที่1กองที่2และกองที่3เอาเรามาดูกัน <laughs> เอาอีกแล้วเอาเรามาดูอีกแล้วจะพูดไวไปถึงไหนเรามาดูกันกองที่1เนาะกองที่1เราน่ะคิดถึงเขาอยู่แล้วแล้วเขาล่ะคิดถึงเราไหม Page of Cups Queen of Pentacles The Hermit ไม่ใช่ใช่ไหม เดี๋ยวใส่แว่นก่อนตาก็ไม่ค่อยดีแก่แล้ว The Hierophant โอ้ย The Hierophant นะคะ ตาไม่ค่อยดี สายตาแย่ตั้งแต่เด็กแหละ เขาคิดถึงเรานะคะเขาคิดถึงเรา เขาเนี่ย เขาคิดถึงเราเขาคิดถึงเราตลอด Page of Pentacles Queen of Pentacles Page of Cup โอ้ยเอาอีกแล้วไม่มี EP ไหนไม่มีปัญหาเลย Page of Cup Queen of Pentacles The Hierophant นะคะก็คือไพ่พระนั่นเองไพ่สังฆราชนะคะใบนี้ก็ จะแปลอย่างนี้นะคะจะแปลอย่างนี้นะคะว่าเขาคิดถึงเขาคิดถึงเราอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ช่วงแรกช่วงกลางและ ช่วงสุดท้ายของแต่ละวันอะไรอย่างนี้นะนี่ใคร เลือกกองที่หนึ่งบ้างคะชาวกองที่หนึ่งดีใจได้เลยนะคะเขาคิดถึงเรา อยู่ตลอดเวลา นะคะ ก็ ดีใจด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเราคิดถึงเขาอย่างเดียวเขาก็คิดถึงเราเช่นกันเขาคิดถึงเราตลอดเวลานะคะชาวกองที่หนึ่ง เรามาดูกันกองที่สามเรามาดูอีก <laughs> เรามาดู กันกองที่สองสิโอ้ยแม่หมอ ประสาทแม่หมอประสาทเนาะแม่หมอ ไม่ถึงขั้นติงต้องประสาทกันแล้วกัน <laughs> ประสาทเสื่อม มาดูกันกองที่สองนะคะเราคิดถึงเขาแล้วเขาล่ะนี่คิดถึงเราหรือเปล่านะคะกองที่สองเดี๋ยวใส่แว่นนะคะใส่แว่นก่อน King of Pentacles Two of Swords นะคะ Eight of Swords นะคะ เขาคิดถึงเราหรือเปล่าชาวกองที่สองนะคะ ชาวกองที่สอง King of Pentacles เนี่ยหมายถึงว่า ชายที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าหญิงที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะถ้าเป็นผู้ชายดูก็คือผู้หญิงที่เราถามถึงเนี่ยมีหน้าที่ตำแหน่งการงานเขาก็เลยค่อนข้าง ที่จะมีเรื่องราวให้คิดมากมายนะคะ Two of Swords เนี่ยมีเรื่องราวเรื่องการงานให้คิดมากมาย ส่วนเขาคิดถึงเราหรือเปล่าแม่หมอคิดว่าน่าจะคิดถึงนะคะแต่เขาไม่ได้แสดงอิริยาบถอะไรได้ทั้งนั้นนะคะเขาไม่ได้อยู่ที่สถานภาพที่จะแสดงอิริยาบถนะคะ บอกใครไม่ได้ว่า เขาคิดถึงเราหรือเปล่านะคะแต่คิดว่าคิดถึงนะคะแม่หมอคิดว่าคิดถึงแต่เขาแสดงออกไม่ได้เขามีหลายเรื่องนะคะ ที่ให้คิด นะคะเขามีหลายเรื่องที่ให้คิดและส่วนที่เขาคิดถึงน่ะ เขาก็ไม่สามารถที่จะบอกเราได้เราก็มาดูพิจารณานี่แหละค่ะว่าเขาคิดถึงเราไหมชาวกองที่สองก็คิดถึงค่ะแต่ไม่เท่ากับชาวกองที่หนึ่งนะคะชาวกองที่หนึ่งเขาโอ้โหคิดถึงอยู่ตลอดเวลา นะคะ มาดู <laughs> ถึงกองที่สามนะคะชาวกองที่สามนะคะ เราเน่ะคิดถึงเขาอยู่แล้วล่ะแล้วเขาล่ะ คิดถึงเราหรือไม่นะคะอุ้ยแม่หมอไม่ได้เลือกเลย แม่หมอไม่รู้จะคิดถึงใครเนาะ อ่ะไม่ต้องเลือกหรอกแม่หมอ อ่ะแต่แล้ว Seven of Pentacles Three of Cups นะคะ Page of Wands Page of Swords นะคะขอโทษค่ะ Page of Swords Seven of Pentacles นะคะ เขา คิดถึงเรานะคะ เขาคิดถึงเรา ชาวกองที่สามเนี่ยค่ะ เขาก็เฝ้า เนี่ยเขาเฝ้า คอยคิดถึงแต่เรา นะคะเขาเฝ้าคอยคิดถึงแต่เราแล้วก็ค่อนข้างส่องแล้วค่อนข้าง หัวร้อนด้วยแหละ พอเขาส่องเราแหละเขาค่อนข้างหัวร้อนกองชาวกองที่สามเนี่ยค่ะ ค่อนข้างหึงหวงเชียวละค่ะ Page of Swords เนี่ยค่ะเขาเห็นเราในโลกโซเชียลใน Facebook หรืออะไรต่างๆเขาคิดถึงเราอยู่ตลอดเวลาและก็เห็นเรา นะคะแล้วก็เกิดหัวร้อนคือหึงหวงนั่นเองนะคะก็ยังไงก็ <laughs> ยังไงก็ขอให้รักกันนะคะ อย่าไปรักรุนแรงมากเลย รักน้อยๆแต่รักนานๆนี่นะคะ ชาวกองที่สามนะคะ เขาคิดถึงเรานะคะ และค่อนข้างจะหึงหวงแน่ นะคะ รีบติดต่อกลับด่วนเลยนะคะ <laughs> ไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนกับใครคะชาวกองที่สามติดต่อกลับด่วนนะคะ <laughs> ก็ดีใจด้วยนะคะ กับชาวกองที่สามแบบว่าคงจะรักมากแล้วก็เลยหึงหวงเนาะเขาไม่รักเขาก็ไม่หึงเราหรอกเนาะใช่ไหมคะ ชาวกองที่หนึ่งรัก คิดถึงอยู่ตลอดเวลาสามเวลาเลยนะคะ ชาวกองที่สองคิดถึงเหมือนกันแต่ไม่แสดงออกไม่อยู่ในสถานะที่จะแสดงออก ชาวกองที่สามคิดถึงมากถึงขนาดหึงหวงค่ะ ก็คงจะ ให้ความกระจ่าง ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็อย่าไป เซนซิทีฟมากก็คืออย่าคิดมากเล่นสนุกสนุกบันเทิงบ้างนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนและเช่นเคยค่ะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้แม่หมอนางไหมไพ่ยิปซีด้วยนะคะ กับ EP ที่ 16 นะคะ น่าจะ 16 EP นี้ก็แบบเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็ขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย